สวัสดีค่ะ เกษตรสวนหลังบ้านนะคะ วันนี้พบกันตอนเย็นๆนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มีวิดีโอยาวนานแล้วนะคะ วันนี้มาดูขี้เหล็กนะคะ ยอดนะคะ ยอดอวบๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำเสานะคะ หลังจากที่เราแต่งกอนะคะ ตัดกิ่งนะคะ มันก็จะแตกพุ่มใหม่นะคะ มีแต่ยอดอวบๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นข่าเหลืองนะคะ ข่าเหลืองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมะพร้าวอีกหนึ่งต้นนะคะ กำลังออกลูกนะคะ แต่ยังไม่มีเนื้อนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นตะไคร้นะคะ เพิ่งปลูกได้3วันนะคะ ปลูกได้3วันนะคะ แถวก็จะยาวมานี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้อยนานะคะ แต่มันวายแล้วนะคะ มันหมดลูกแล้วนะคะ ก็จะมีเหลืออยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ ก็จะมี ประปรายนะคะ พอได้เก็บกินนะคะ ในสวนนะคะ ก็จะมีหลากหลายอย่างเลยนะคะ ชะอมนะคะ มาตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือพวง วันนี้เรามาเก็บ พอดีนะคะ เก็บชะอมกับมะเขือพวงไปให้แม่ค้าแถวบ้านนะคะ นี่ค่ะ มะเขือพวงต้นเดียวนี่ก็ ดกมากเลยนะคะ พวงนะคะ ปลูกผสมผสานนะคะ หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มาเก็บข่านะคะ ไปส่งแม่ค้าด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรายังไงเราจะมาอัปดู กันใหม่นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ